สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทุกคนครับพบกับครูโอ๊ตทศนาเที่ยงตรงอีกครั้ง ในรายวิชาภาษาไทยครับเนื้อหาในวันนี้เราจะมาเรียนรู้และทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องคำราชาศัพท์ครับ ราชาศัพท์แปลตามรูปคำหมายถึงถ้อยคำสำหรับพระราชา ตามหลักภาษาไทยหมายถึงคำที่ใช้ให้เหมาะสมกับบุคคลต่างๆดังนี้ หนึ่ง พระมหากษัตริย์ สอง พระบรมวงศานุวงศ์ สาม พระสงฆ์ สี่ ขุนนางข้าราชการ และห้า สุภาพชนทั่วไป ประโยชน์การใช้คำราชาศัพท์ หนึ่ง ทำให้ใช้ภาษาได้อย่างถูกต้อง เหมาะสมกับระดับของบุคคลที่สื่อสารด้วย สอง ทำให้อ่านและฟังข้อความที่มีการใช้คำราชาศัพท์ได้เข้าใจ สาม ทำให้รู้ความหมายคำศัพท์อย่างลึกซึ้ง ศึกษาวรรณคดีเก่าได้อย่างเข้าใจ หลักการใช้คำกริยากับราชาศัพท์ใช้คำว่าทรง ทรงพระหรือทรงพระราช ไม่ใช้คำว่าทรง คำกริยาที่ใช้คำว่าทรงนำหน้าทุกคำ เช่น ทรงปราศัยหมายถึงปราศัย ทรงถามหมายถึงถาม ทรงทักทายหมายถึงทักทาย ทรงปรารถนาหมายถึงปรารถนา ต้องการ ทรงระลึกถึงหมายถึงระลึกถึง ทรงศึกษาหมายถึงศึกษา ทรงกีฬาหมายถึงเล่นกีฬา ทรงช้างหมายถึงขี่ช้าง ทรงม้าหมายถึงขี่ม้า เป็นต้น คำกริยาที่ใช้คำว่าทรงพระหรือทรงพระราชประกอบกับนามบาลี เช่น ทรงพระราชปรารถนา หมายถึงปรารถนา ต้องการทรงพระราชนิพนธ์ หมายถึงแต่งหนังสือ แต่งเพลงทรงพระอนุสรณ์ หมายถึงคำนึงถึงหวนคิดถึง ระลึกถึงทรงพระดำเนิน หมายถึงเดิน ทรงพระกรุณาโปรด หมายถึงชอบรัก เอ็นดู ทรงพระกันแสง หมายถึงร้องไห้ ทรงพระพิโรธ หมายถึงโกรธ ทรงพระอักษร หมายถึงอ่าน เขียน เรียน หนังสือและทรงพระสุบิน หมายถึงฝัน คำกริยาที่เป็นราชาศัพท์อยู่แล้วไม่ใช้ทรงนำหน้า เช่น ทอดพระเนตร หมายถึงดู สู้พระองค์ หมายถึงผอม แต่งพระองค์ หมายถึงแต่งตัว ตกพระทัย หมายถึงตกใจ พระชนมพรรษา หมายถึงอายุ สรงน้ำ หมายถึงอาบน้ำ เป็นต้น เป็นอย่างไรบ้างครับนักเรียน พอจะเข้าใจเนื้อหาเกี่ยวกับคำราชาศัพท์ แล้วใช่ไหมครับ เด็กๆ อย่าลืมกลับมาทบทวนเนื้อหาอีกครั้งนะครับ สำหรับวันนี้ครูโอ๊ตขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ